สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราสองคนในป่า วันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคน วันเสาร์ที่หกนะคะ ก็มีเวลาก่อนไปทำงานตอนบ่ายก็อยากพาทุกคนมาดูเห็ดนะคะ วันเสาร์เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามัทนาจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะ เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอกค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกนี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว น้องยุงค่อนข้างเยอะค่ะวันนี้ ก่อนที่เราจะไปป่าอีกป่าหนึ่งตรงข้ามนะคะ เรามาเก็บเห็ดเหลืองกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ เห็ดเหลืองค่ะวันนี้เราก็เก็บแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องยุงค่อนข้างเยอะมาก ยุงเยอะมากเลยวันนี้นะคะ เพราะว่าอากาศมันเหมือนฝนจะตกเนาะ ครึมๆค่ะ เห็ดขอนน้ำผึ้งนี่ไง เขากำลังแบบเล็กๆอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะคะ โอ้ย อืม เสียดายมากเลยเขาเล็กเกินอ่ะเนาะ ไม่เอา เขาเล็กเกินไปนะคะ เสียดายมากเลยอ่ะ โอ้ย บางพื้นที่เห็ดขอนน้ำผึ้งเขาเริ่มโตนะ นี่นี่มัทนามาเจออีกอันหนึ่ง อีกกอหนึ่งค่ะ อีกกอหนึ่ง กอนี้เก็บได้แล้ว นี่ดู นี่เห็ดขอนน้ำผึ้งนะคะ นี่อีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็ดขอนน้ำผึ้งเนาะ <coughs> ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ทุกคน นี่อีกนิดนึงค่ะ แต่น้องเขาเพิ่งเกิดทุกคนดูเห็ดขอนน้ำผึ้ง มัทนามองหาแต่เห็ดขอนนะ ลุงก็เจอเห็ดเหลือง อึ๊บ ทักกลิงาน เห็ดเหลือง อุ้ย ขาติด นี่ Kan du gå och titta om du vill, men jag måste rensa lite. อุ้ย ตรงนี้เต็มเลยทุกคน เดี๋ยวนะคะ มัทนาขอเก็บกองก่อน จะได้ทำความสะอาดขาไปเลยเพราะว่า เห็ดเขาค่อนข้างเปียก แล้วเวลา ที่เขาไปรวมกันโดยที่ไม่ได้ทำความสะอาด ตัดขาอะไรเงี้ย มันจะ เอาไปทำความสะอาดยากทุกคน เมื่อคืนฝนตกค่ะ <sighs> เดิน เดินเร็วไปนิด โอเค ลุงเจอตรงนู้นอีก ยา อุ้ยเยอะเลย ตรงนี้สวยงาม สวยงามมาก ดอกใหญ่มาก กรอบด้วย โอ้ เจอเห็ดขอนจ้ะ ทุกคนมาเจอเห็ดไอ้นี้แล้ว เห็ดขอน เห็ดขอนน้ำผึ้ง เห็ดขอนน้ำผึ้งเจอแล้ว <laughs> นี่ แต่มันเหมือนเขาแบบเริ่มเริ่มเริ่มแก่ไหม ดอกเขาสีดำๆเนี้ย เหมือนเขาเริ่มแก่แล้วเนาะ เขาเริ่มแก่ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวลองเก็บไปดูเนาะ โอ้ย ลองตัดดูก่อนนะว่าเขา เป็นยังไงบ้าง เขาแก่แค่ไหนนะคะ เหมือนเขาแก่นะ เดี๋ยวเก็บเฉพาะบางดอกดีกว่าเนาะ เห็ดขอนน้ำผึ้งเริ่มแก่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแก่เขาก็จะบานอ่ะ แต่นี้มันไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไปเป็นบางดอกนะคะ กอนี้เนาะ น่าจะมีอีกข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ตาเลย นี่อีกค่ะทุกคน วาย อ๋อได้กำหมัด แต่อันนี้อ่ะ อันนี้เห็ดเพิ่งเกิด นี่สวยมาก ว้าว สวยจริงๆ นี่คือ Honungsskivling นะคะ เห็ดขอนน้ำผึ้ง สวยมากเลยทุกคน เวลาเก็บนี่หอมติดมือเลยอะ่ะ เนี่ย เก็บนี่หอมติดมือเลยนะคะ ขอเก็บแบบนี้เลยเนาะ สวยมากเลย เห็ดขอนนี่เขาเป็นเห็ดที่ย่อยค่อนข้างยากนะคะ แต่ต้องเอาไปทำให้สุกจริงๆนะ หอมติดมือเลยทุกคน หอมมาก Honungsskivling นะคะ ภาษาสวีเดน นี่กลุ่มหนึ่งนะ เห็ดขอนนะคะ หืม Det här honungsskivlingen ลุงไม่ค่อยสนใจเห็ดอื่นเลย สนใจแต่เห็ดเหลือง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เขาถูกน้ำแล้วเขาจะลื่นมากเลย เห็ดดำสวยมากตรงนี้ เห็ดดำถ้าเกิดเจออย่างนี้ก็ก็เก็บนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มใหญ่นะ มีความสวยเหมือน เห็ดขาส้มเหมือนกันนะ เพียงแต่ขาเขา จะบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ ที่ฟ้าครึ้มนะทุกคน เขาก็ มีความเยอะนิดนึงค่ะในเรื่องของยุง Hittar du เหรอ เจอเจอเห็ดนะ <laughs> เจอเจอเห็ดอีกแล้ว Jag hittar mycket trattisar ตรงนี้สักหน่อยนะคะทุกคน เห็ดดำ อืมอืมอืม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ทุกปีนี่เยอะมาก Inge, inte så mycket här. สวยจังเลย สวยมากเลย โอ้ยแมงมุม แมงมุมอยู่ในตะกร้าทุกคน
Var det där uppe också?
โอเค De växer bredvid svamp som oätbar. อ่าอะไรนะ บรุนโซบนะคะ เนี่ยบรุนโซบ เป็นเห็ดผึ้งเก่าลัดนะที่เขาเรียกกัน บรุนโซบ นี่ก็บรุนโซบ นานๆทีจะเจอนะคะแถบนี้ หมวกเขาเวลาที่โดนจับแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสี เป็นสีเห็นไหม ได้ออกโซ ตรงนี้นิดนึงค่ะทุกคน ว้าว นี่ อ๋อนู่นอีก Vad är klockan? Jag känner lite hungrig.
Den är kvart över elva.
อืม เห็ดปีกนกเพียบเลยนะคะ ที่เขา ที่เขาเรียกกันภาษาไทย ใต้ ใต้หมวกเขาก็จะมีหนามแบบนี้เนาะ Fler någonting hägring. Jag kommer inte ihåg namnet. คนดอกใหญ่มาก แต่ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไรเนาะ ดูน้ำขังเลยอะ ดอกใหญ่ใหญ่ เป็นตระกูลอ่ะ เป็นตระกูลเดียวกับพวกเห็ด เห็ดแครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> สวย ต้มเห็ดขอนสนนะคะ เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดดำ เห็ด ผึ้งเก่าลัด แล้วก็เห็ดผึ้งหวานเนาะ ล้างไปเลย เดี๋ยวเราเอาไปต้มค่ะ